นัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับ
บ่แซ่บเลย
มื้อนี้พบกับอ้ายสินแชนแนลครับมื้อนี้
เลือก
มื้อนี้ครับ โชว์ฝีมือลาบเป็ด
มันลาบเป็ดอยู่นี่หว่า
หมู่เดียวกันกับเจ้าหรอวะ หมู่แปดนำกัน
นี่แหละครับ ฝีมืออ้ายสินแชนแนลนะครับ ลาบเป็ด
ขาดอีหยัง แล่นปลาแล่นน้ำตรงเตี๋ย น้ำปลา ถ้าได้ใส่เด้น้ำปลา
พอดีละน้ำปลา
ตกไต
อันนี้คือบ่ไปใส่ต้มนี่
ใส่เลย เดี๋ยวใส่นี่จ้ะ เอาไว้เลยนะ
เผ็ดปะ บ่เผ็ดเท่าไหร่หรอก ได้อยู่ เอาละที่นี่ อยากกินไหนหมดแหละ อีหยัง ล้างอีหยัง มันเป็นจังได๋ล่ะ ชิมมัน
หัวหน้าชิมเลยครับ ผมยังไงกันเลย เดี๋ยว แซ่บไป แซ่บไป
ชิม เอา ชิม ชิม
เอาเลือดไปยัง อย่าเฮ็ดสุกเด้อ ชิมเด้ ป้า ป้า โอ้ย
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
น้ำตกมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ทีเด็ดครับ ทีเด็ด
เอาใส่เบิดปะ
มาแล้ว
อันนี้ทีเด็ด
เลือดแปลงครับ แปลงเลือด
แปลงเป็ด
เป็ด โอ้ เลือดน้อยกว่าเนาะ
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ กินลาบเลือดเป็ด
โอ้ เลือดเขาก็สุกละ
ล้างเลือด เอาไปตัดได้เลย
30-40 คนเลย ม่วนกุ๊บอะ
ตัด
จัดเลย